สวัสดีเพื่อนทุกคนวันนี้ไม่ได้มาขายของนะ จะมาโม้อะไรให้ฟัง เมื่อวานกินกาแฟ ตัวที่หน่อยขายนะ Lucy เนี่ยตัวเนี้ยนะ จากเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ถ่ายนะ อยู่ๆก็โอ้โห6 ชั่วโมงเท่านั้นหลังจากกิน ถ่าย แล้วก็มัน ถ่าย2 รอบอะแต่มันไม่ได้ถ่ายติดกันนะเหมือนเรากินอะไรเข้าไปแล้วมันก็จะถ่ายออกมาแต่ไม่ได้ถ่ายหนักอะไรประมาณนั้น แต่มันก็ทำให้ตัวเบาอะไรประมาณนั้นไม่หิว พอตื่นเช้ามา ผลลัพธ์ที่ได้ที่เรารู้สึกเนี่ย มันรู้สึกว่าตัวมันกระชับขึ้นอ่ะ เหมือน มันกระชับอ่ะมันเหมือน อธิบายยังไงเดีย หน้าท้องมันเรียบอ่ะมันไม่ตึงอ่ะ แล้วมันก็กระชับรู้สึกได้ในแก้วแรกที่กินกับเมื่อวานน่ะแล้ว มาพอตื่นเช้ามาเราตื่นขึ้นมาก็รู้สึกเลยว่ามันกระชับมาก ประโยชน์ของมันนะ ที่อ่านจากคุณสมบัติของสาร สกัดที่มีอยู่ในกาแฟนะมันประโยชน์ของมันมันช่วยได้จริง มันเห็นผลจริงไม่ได้อวยนะ ไม่ได้อวยหรือไม่ได้ขายอะไรแต่มันเห็นผลนะตัวเรากินเองเห็นผลจากหน้าท้องนะเมื่อวานป่องๆนะวันนี้เรียบไปเลย แล้วจากคนที่ไม่ค่อยได้ถ่ายนะมันปกติ3 วัน 5 วันทีนึงด้วยซ้ำไป เป็นคนที่ไม่ถ่ายแต่กินไปแล้วก็เหลือเชื่อที่ถ่าย แต่ถ่ายมันก็ไม่ได้หนักอะไรมันก็ปกติ มันก็ขับออกมา ก็บันทึกความทรงจำวันนี้เป็นแก้วที่2แต่ยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักทีนะว่าเหลือเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าตัวเองมันกระชับขึ้นอ่ะเหมือนเราออกกำลังกาย มันแบบเหมือนไขมันเราหายไปมันรู้สึกได้ในความรู้สึกถ้า ก็ลองดูด้วยกันถ้าใครอยากกินอ่ะ ไม่ได้ขายนะบอกไม่ได้ขาย <laughs> ไม่ได้มาอวยว่าสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ มันเห็นผลจริงๆมัน เอาไงดีอ่ะมันมีประโยชน์อ่ะ ของเขาดีจริงอะไรประมาณนั้น มีอย.ด้วยมีฮาลาลด้วยถูกต้อง ไม่ต้องกลัวเลยว่าอันตราย แล้วก็เมื่อเช้ามานั่งศึกษา สารสกัด ที่มันอยู่ในกาแฟมีอะไรอะคอลลาเจน เนี่ยทำให้หน้าใสเลยไหมตื่นมา ไม่ใช่แอปนะอันนี้กล้องสด <laughs> แล้วก็มีอะไรเนี่ยส้มแขกถั่วขาวกระบองเพชรเนี่ยมันเกี่ยวกับ คนรักสุขภาพโดยตรงเลยเนี่ยเมื่อวาน เมื่อคืนเมื่อเช้าไม่ใช่เมื่อคืนเมื่อเช้าเลยหัวเช้ามืดเลยมานั่งศึกษาดูเอ๊ะผลิตภัณฑ์นี้มันแตกต่างจากกาแฟยังไง มันก็แตกต่างจริงๆ กาแฟมันก็ทำให้ไม่ง่วง แต่จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันเหมือนไม่ได้เน้นกาแฟมันเน้นสารสกัดข้างในกาแฟซะมากกว่าที่มาช่วยในเรื่อง ยับยั้งไขมันอะไรประมาณนั้นอะ ยับยั้งลดมันมีไอตัว ไอพวกสารสกัดกระบองเพชรถั่วขาวอะไรพวกเนี้ยมัน ประโยชน์ของมันก็คือในช่วยการลดน้ำหนักควบคุมไขมันอะไรเนี้ยดีท็อกอะไร ที่มันอยู่ในลำไส้อะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่เกิดประโยชน์อ่ะ ทำให้เราไม่ค่อยหิวหรือไม่อะไรไม่อยากอะไรประมาณนั้น ก็ลองดูถ้าใครสายแบบออกกำลังกายด้วยแล้วแต่น้ำหนักมันไม่ลดหรืออะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับระบบขับถ่ายก็ลองกินดูนะ แนะนำ ย้ำอีกนะไม่ได้อวย <laughs> ไม่ได้มาขายของแต่ก็แนะนำนะผลิตภัณฑ์ที่มันดี เนี่ยเห็นไหม เด้งเลย คอลลาเจน ดีด้วยมีประโยชน์ด้วย ที่สำคัญมีกาแฟก็ช่วยในเรื่องให้เรา ตื่นไม่ง่วงปกติเป็นคนกินกาแฟอยู่แล้วกินทุกวัน นะ แต่นี้ก็กินไปด้วยแล้วก็ น้ำหนักเราลดไปด้วยหน้าท้องเราหายเดี๋ยวดูเดี๋ยวซิกแพคจะทำให้ดู จะให้โชว์ไหมว่ามันเรียบขึ้นกว่าเมื่อวานเนี่ยดูด้านข้าง เมื่อวานป่องมาเลยวันนี้แบนลงไปหน่อยนึง เอาก็มาแนะนำแค่นี้แหละเดี๋ยว วันต่อไปก็จะมา รีวิวให้ดู ว่ามันเป็นแบบไหนอีกอันนี้วันที่2ละแก้วที่2ละ ดูดิมันจะเปลี่ยนตัวเราเองไปมากกว่าเดิมไหม ร่างกายเราจะน้ำหนักลดไหมยังไม่ได้ชั่งทีแต่ปกติอยู่ประมาณ75ช่วงโควิดขึ้นไปประมาณ78นี่จะครบ1ปีแล้วมั้งที่ไม่ได้เตะบอลเลยไม่ได้ออกกำลังกายเลย กินนอน โควิดเป็นเหตุ จากเป็นคนที่ผอมๆอ้วนได้70กว่าขึ้นไป78ตอนนี้ก็75แต่หน้าถ้าชั่งใหม่นี่น่าจะเหลือสัก72แล้วมั้ง ความรู้สึกตัวเราเองนะเพราะตัวรู้สึกว่าตัวเราเบาขึ้น เพราะปกติก็เป็นคนถ้าออกกำลังกายหรือ แต่ต้องออกหนักๆมันถึงจะลด แต่เป็นคนกินเยอะ กินเยอะมาก ไปสั่งร้านอาหารไปกันหน่อย2คนก็โอ้โหสั่งเต็มโต๊ะ 5-6 อย่างแม่ค้างงเอ๊ะ2คนนี้ตัวเล็กๆมันจะกินหมดไหม ก็หมด แต่เป็นคนไม่ค่อยถ่ายในปัญหาของตัวเราเองนะที่เรา ประสบอยู่ก็คือไม่ค่อยถ่ายอะไรเงี้ยถ่ายยากนั่งนาน แต่ พอได้กินกาแฟเรารู้สึกว่ามันแตกต่าง ก็ลองดูใครอยากลองก็ไม่ต้องเชื่อเรา ลองดู ก็แนะนำได้ เราก็รู้ว่าทุกคนทุกวันนี้ก็มีปัญหาเรื่องถ้าผู้หญิงนะก็ต้องหน้าท้องน้ำหนักอะไรเงี้ย ผิวหน้าหมองคล้ำเนี่ยเนี่ยเห็นไหม มันเนี่ยคอลลาเจนแน่เลยเนี่ยเห็นไหมมันสว่างใสเลย ตอนแรกหน้าดำ <laughs> โอเค แล้วมีอะไรจะมารีวิวใหม่ในวันพรุ่งนี้นะ แล้วเจอกัน ชาวโลก